สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศยามเช้าของ สวนหลวง รเก้านะครับ ในบริเวณนี้เป็นบริเวณของทางเข้าประตูเฟื่องฟ้านะครับ จะเป็น ลานที่มี นักปั่นครับ ชอบมาถีบจักรยานบริเวณนี้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันครับ นี่ครับบรรยากาศบริเวณลาน ปั่นจักรยานแถวประตูเฟื่องฟ้านะครับ บริเวณนี้จะเป็นจุดเดียวนะครับ ที่ทางสวนหลวง รเก้าปล่อยให้ ผู้ที่จะเข้ามาออกกำลังกายโดยการ ปั่นจักรยานถีบจักรยานเนี่ยนะครับ มีอิสระเต็มที่เลยครับ วนได้ตรงบริเวณนี้นะครับ เพราะส่วนอื่นๆเนี่ย จะกั้นเป็นที่ที่สำหรับคนวิ่งด้วยนะครับ จะไม่ให้จักรยานเข้าไปถีบ
อ๋อโรงงานนั้นของเมียหรือ
ก็คุณแม่ไอ้ตัวตัวตัวกระทงคอย
นี่นะครับบริเวณ ลาน ขี่จักรยานนะครับ แถวประตูเฟื่องฟ้าเนี่ยก็จะมีศูนย์กีฬาของสวนหลวง รเก้าอยู่ด้วยนะครับ ก็จะมีห้องฟิตเนสฟิตเนสเล็กๆนะครับ แล้วก็มี เป็น ที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ รวมไปถึงสระว่ายน้ำ นะครับ เป็นศูนย์กีฬาสวนหลวง รเก้า ก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับ ใครสนใจมาว่ายน้ำก็มาที่นี่ได้